Hei hei god morgen สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่พาทุกคนมาดูต้นพริกของเรานะคะ ต้นพริกนี้นะคะ ก็พี่เขาไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็ซื้อจากพี่คนไทยมานะคะ ตอนนี้น้องก็เริ่มแดงแล้ว อันนี้ก็ต้นมะกรูดค่ะที่พี่แอนให้มา
เดินมาซื้อกระปุกน้ำทุกคนครับ เดินมาซื้อกระปุกน้ำ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แดด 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 เอ้ย ไม่ใช่แดด ฝน สีแจ่มไปเลยทีเดียวเชียว คน ตอนนี้พี่เจ้าของดาวเปิดร้านเอเชียแล้วนะทุกคน เดี๋ยวดาวจะพาทุกคนมาดูร้านเอเชียนะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์มากนะ ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ ทุกคนประมาณนี้ ยังมีลูกค้าอยู่ด้านในอยู่ จ้า เดี๋ยว อืม ของยังไม่ค่อยเยอะนะทุกคน มีแค่นี้ นี่จ้ากระดิ่งเข้าร้าน คิดถึงอะไรเอ่ย <laughs> นี่ทุกคน ของยังมีไม่ค่อยเยอะมากนะ นี่ก็เป็นโซน station มาม่าเกาหลี อันนี้ก็เป็นตู้ freeze ของแช่ต่างๆ เพิ่งเปิดได้อาทิตย์หนึ่งนะทุกคน ของยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ ก็มีลูกค้ามาซื้อของอยู่ วันนี้ดาวว่าจะซื้ออันนี้ทุกคน กล้วยตาก นี่จ้า อร่อยนะ กล้วยตากศิลาพร นี่จ้า สาหร่าย เอาไว้ไปกินกับเบคอนย่าง นี่จ้า อันนี้ก็เป็นซอสต่างๆนะ นี่ เราว่าจะซื้ออันนี้ทุกคน วุ้นเส้น เอาไว้ไปทำแกงจืด เป็นห่อแบบนี้ก็ดีนะ เวลาเราจะกินเราก็ใช้เป็นห่อเล็กๆไปเลย นี่ เราจะซื้อกล้วยทอด เซฮายหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แคชเชียร์ สวยมากเลยค่ะ แคชเชียร์ นี่ของที่น้าดาวจะซื้อนะคะ ก็มีน้ำหวานด้วย น้ำหวานจ่าย กินไปแล้ว กินหมดแล้ว แม่ค้าน่ารักมากเลยค่ะ แม่ค้าชื่อน้องไอซ์กับน้องมายา อืม ฉันมีซีฟู้ดด้วย ฉันเพิ่งเคยเห็นจ้า เลิกงานทุกคนมาซื้อของ เยอะแยะเลยจ้ะ ซื้อที่นี้ทุกคน เรมาทิวสัน ฝนตกจ้า เลิกงานเลิกงานมาซื้อของกลับบ้านกัน กำลังกลับบ้านจ้า ตอนนี้มืดแล้วนะทุกคนมืดเป็นปกติเดี๋ยวก็จะเป็นมืด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> อันนี้ก็คือสนามบินนะทุกคนดาวกำลังจะผ่านสนามบิน อันนี้ไม่มั่นใจว่ากำลังไปหรือว่า กำลังจะไปหรือมาจอดเห็นไฟไหมคะ พิบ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  ตอนนี้ฝนตกด้วยจ้า ลินลิน